โอ้ยเช้าแล้วหายากนะที่จะได้นอนที่พักตัวเองนะผมเออวันนี้ได้นอนบนเขา <laughs> เอ้ยน้ำหมดอีก หิวน้ำแต่เช้าเลยโอ้ยลืมลืมลืมกรอกน้ำมาโอเคครับผมเดี๋ยวเช้านี้ไปกรอกน้ำก่อนไม่ไหวเดี๋ยวตายเอาเมื่อคืนนอนแล้วก็แบบค่าน้ำมันจะลดไงเวลาเรานอนแล้วก็ค่าอาหารด้วยนะผม แม่น้ำที่ใกล้ที่สุดตรงนี้แหละ เออไม่ได้กรอกน้ำมาผมพอดีทำที่กรอกใช่ไหม วันที่แล้วนะผมได้ทำที่กรอกขวดมานะผม อืม อ่ะเด้ เฮ้ย <laughs> ไอกีก้า โอ้โห มันจะมาห้าวอะไรแถวบ้านเนี่ยฮะ โอ้เกิดตรงนี้เลยเหรออยากโดนใช่ไหมเราอ่ะฮะเดี๋ยวรอพี่ก่อนรอพี่ของมีก่อนเดี๋ยวรู้กันฮันแน่ฮันแน่ทำหน้างงงๆ <laughs> เดี๋ยวรู้กันกีก้า แม่มาเกิดแถวบ้านเฉยครับผมโอเคครับผมเราก็ปล่อยมันไปปล่อยมันยืนอยู่ตรงนั้นครับผม มันไม่ทำอะไรเราก็ดีแค่ไหนแล้ว <laughs> และในโบสถ์แบบธรรมดาแบบนี้กัดทีบีแตกนะผมของยิ่งไม่มีอยู่เออ ของยิ่งเบาๆอยู่โอ้ยหิน obsidian เพราะว่าวันก่อนนะผมได้พาเกี่ยวกับความรู้ในเรื่องของ obsidian ไปนะผมผู้เล่นใหม่ใครก็อาจจะงงว่าเฮ้ยพี่ฮะหิน obsidian ไว้ทำไมฮะคือมันมีคนถามมานะผมเมื่อก่อนเนาะแล้วก็อาจได้ให้ความรู้ตรงส่วนนี้ไปนะผมเมื่อก่อนพี่ก็ไม่ได้ คือบางคลิปก็เคยสอนบางคลิปก็อาจจะไม่ได้สอนเนาะปะปนกันไปครับผมแต่อันนี้เราเล่นเอาชีวิตรอดไปวันๆไงเราต้องใช้ชีวิตแล้วก็ น้ำตรงนี้บั๊กว่ะ โอเคเราได้น้ำแล้วนะผมตอนนี้ไม่หิวน้ำแล้วแต่เราต้องกรอกน้ำกลับบ้านด้วยตอนนี้ต้องหาที่ยืนก่อน <laughs> แล้วมันก็ชอบบั๊กจริงๆนะตรงเนี้ยอันนี้เรื่องจริงเลยนะผมตรงเนี้ยมันเป็นส่วนที่บั๊กเกี่ยวกับน้ำเลยนะผม ไม่รู้ของคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ของพี่เป็นไง เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรวะลืมเลย <laughs> เนี่ยมันเสียมันส่วนไปกันหมดนะผมลืมโอเคเดี๋ยวเรากรอกน้ำไว้ครับผมน้ำเนี่ยเออได้ใช้ได้สามรอบเลยนะดีกว่าขวดแก้วเยอะนะผมอย่างที่บอกว่าเราได้บอกเรื่องทำในส่วนของโพลิเมอร์ไปแล้วเนาะโพลิเมอร์ก็เป็นประโยชน์นะผมในช่วงหลังๆเกมเนี่ยใช้ได้กันเยอะเลย เมื่อคลิปที่แล้วก็ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปดูกันด้วยครับผม อืมเอาออกก่อนมันหนัก โอเคเอ้ยแต่ แต่พี่ทิ้งเนื้อเจ้าดอนหมดเลยนี่หว่า <laughs> เอ้ยเดี๋ยวพ่อเอาให้กินเออไปเถอะ ก็ดูรู้สึกมันจะเหมือนหนักๆตัวนะผมก็เลยโยนทิ้งไปเออที่ไหนได้ทิ้งทิ้งเนื้อไอ้ดอนหมดเลย <laughs> อย่างอื่นไม่ทิ้งเลยหอบหอบของเต็มตัวกี่ลูกแต่นั้นทิ้งของลูก คือว่าจะเอาแบบว่าพวกฟางขึ้นไปด้วยไงแต่กลัวน้ำหนักมันจะเกินแล้วนกอาเจนอยู่ข้างหน้าด้วย มันจะไม่มีปัญหาอะไรกับเราใช่ไหม ไม่มีมั้ง ปล่อยมันไปครับผมถ้ามันไม่เข้ามาทำอะไรนะมันก็เราไม่ได้ลุกล้ำเขตแดนมาด้วยนะผม เดี๋ยวต้องจับอยู่แล้วอาเจนเนี่ยเพราะว่ามันต้องใช้ขนของ คือเอาพวกไอดอนมามันเร็วก็จริงแต่มันขนของไม่ได้ไง ก็ดูแล้วผมน้ำหนักคือพี่ฟาร์มของขึ้นไปไม่ได้เลย แล้วพอจะเอาแบบตอนนี้เรายังไม่มีตัวขนของเลยนะพูดก็พูดเถอะขนของแบบลงมาเอาฟางเอาไม้นะผมแล้วก็ขึ้นไปนะผมไม่มีเลยจริงๆถ้าจับอาเจนได้ก็นั่นแหละครับผมจะเป็นตัวขนของเพราะว่าเราต้องขึ้นลงเขาไงเราจะวิ่งลงเขามันก็ใช้เรื่องใช่ไหม แล้วพี่จะเอา artifact นี้ได้ไหมถ้าลงนี่คือน่าจะแตกครับผม <laughs> ดูกีก้ามันรอเลยน่าจะแตกแน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นปล่อยไปฮะแค่ artifact ลูกเดียวกะเสี่ยงตายนี่ไม่ไม่ไม่ค่อยจะคุ้มครับผม เวลาที่เราลงไดโนเสาร์เนี่ยมันจะเห็นนะเออมันจะเห็นนะแต่ถ้ายังขี่อยู่แบบนี้มันไม่เห็นครับผมในช่วงที่มันยังไม่เห็นตอนแรกๆเลยที่เจอมันเนี่ยมันจะไม่เห็นครับผมแต่ถ้าได้ให้มันเห็นแล้วมันเห็นยาวครับผม <laughs> โอเค เช้ามาก็แม่พากันไปกรอกน้ำแล้วก็ชวนกันคุยนะครับผมบ่นกันเพลินๆไปฮะ แล้วไอ้ปามี่คือ ก่อนลงไปเขาก็ไม่ยอมปิดโต๊ดนะคือก่อนจะลงไป ตักน้ำดื่มน้ำปัสสาวะคุณก็ควรปิดโต๊ดก่อนไหมปามี่ปล่อยให้เปลืองไฟ อือวิ่งเฉียวไม่โดน <laughs> ปิดก็ยากแล้วไอ้ บาร์บีเกเตอร์ลืมตั้งแต่เมื่อวานครับผม ไอ้บ้าเอ้ยลืมตั้งแต่เมื่อวาน น้ำมันก็ลดขี้เกียจไปหาน้ำมันใหม่เว้ย <laughs> เออลืมไม่หมดลืมไม่หมดต้องในปามี่คนนี้แหละ เออ หัวจะปวดเอาโอเคครับผมเดี๋ยวเราไล่ย่างเนื้อไว้เพิ่มนะครับผม จริงๆแล้วฟางเนี่ยพี่ไม่ได้ฟาร์มมาเยอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันยังไม่อยู่ในช่วงขนนะผมต้องจับอาเจนแล้วล่ะ ไม่นานนี้ต้องจับอาเจนแล้วไม่งั้นขนของไม่ไหวครับผมแล้วเราก็จะไม่มีฟางกับฟืนขึ้นมาบนบ้านแล้วด้วย อยากหาตัวอะไรที่แบบขนของเยอะๆแล้วก็ปีนเขาขึ้นมาเนาะเพราะว่าดอนเนี่ยไม่ไหวนะครับผม ไม่ไหวเลยจริงๆ <laughs> น้ำหนักมันน้อยมันมันใช้ดีเจ้าดอนน่ะมันเร็วด้วย speed เร็วด้วยอะไรด้วยแต่มัน ก็อย่างที่บอกเนาะมันขนของได้น้อยอะผม โอเคน่าจะเก็บได้นะ พิษแมงกะพรุนเก็บในถังได้ครับผมมันไม่เน่าเร็วหรอกเก็บเก็บไปก่อนครับผม ดูในส่วนที่อันไหนที่จำเป็นไม่ต้องแบกไปหมดนะผมแนะนำนะผมบอกบอกบอกตัวเองครับ <laughs> มีอะไรมันขนไปหมดเลยใจคนนี้ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราดูในส่วนเหล็ก เตานี้ไม่มีฟืนใช่ไหมเนี่ย โอ้ ไม้มี เตานี้ล่ะ เรียบร้อยเหลือสอง <laughs> ให้มันได้อย่างนี้ครับผมทุกคนก็เดี๋ยวในส่วนวันนี้พี่จะทำปืนเดี๋ยวจะพาทุกคนทำปืนนะผมซึ่งปืนที่จะทำเนี่ยก็จะเป็นในส่วนเอาเอามาทดลองสองอันเลยเนาะปืนเนี้ยเนี่ยมันใช้เหล็กนะผมไม้แล้วก็ไฮแค่นั้นเองมันทำง่ายนะผมปืนนี้ก็ใช้ได้เป็นลูกซองแบบธรรมดานะผมไม่ใช่ลูกกึ่งออโต้เดี๋ยวนี้พี่จะพาทำให้หมดเลยทั้งกระสุนทั้งปืนอะไรเงี้ยแล้วก็จะทำปืนแบบว่ากึ่งอัตโนมัติด้วยนะผมเอาให้ทุกคนได้ลอง test กันเลยว่าเฮ้ยแต่ละอย่างเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเนาะเดี๋ยววันนี้ลองให้ดูครับผม แล้วก็ gunpowder ด้วยเออ เราต้องทำไอ้นี่ด้วยนี่หว่าดินปืนมาเดี๋ยวบอกเรื่องดินปืนเลยแล้วกันครับผมเข้ามาที่ This is a Coke นะผมทุกคน This is a Coke เนี่ยก็ถ้าจะทำดินปืนอ่ะมันจะต้องใช้ spark powder นะผมแล้วก็ charcoal charcoal นะผมหาจากไหนอันข้างบนทุกคนอาจจะรู้ใช่ไหมอ่าทำจาก flint แล้วก็หินครับผมง่ายๆแต่ว่าเรื่องของ charcoal เนี่ยบางคนอาจจะยังไม่รู้โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ครับผมซึ่งพี่ก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นนะมานั้นเดี๋ยวจะบอกเลย พอเราได้ spark powder ปุ๊บ charcoal เนี่ยได้จากการเผาไม้นะฮะผมทุกคนอ่าจากเตาเผาหรือว่าจะเป็นแคมป์ไฟอะไรเงี้ยถ้าเราเอาไม้ไปเผาเราจะได้ charcoal แบบนี้ครับผมมันจะเป็นเหมือนถ่านสีดำๆนะ charcoal นี่ครับผม เราเอาไม้อะไม้สำเร็จไอ้ไม้ที่เราตัดไปจากต้นไม้เลยนะผมเออเอามาใส่แล้วก็เผาเผาเล่นก็ได้ไม่ต้องเผาทำอะไรก็ได้แล้วมันจะได้ charcoal มาเรื่อยๆนะผมทุกคน อันนี้ก็บอก trick เล็กๆน้อยๆครับผมเดี๋ยวลอง test ให้ดูเลยแล้วกัน อ่ะเพื่อผู้เล่นใหม่แบบว่าเอ้ยจะได้แบบเอ้ย charcoal หาจากไหนฮะพี่ใช่ไหมบางทีเมื่อก่อนพี่ทำคลิปพี่ก็เล่นไปเรื่อยๆของพี่โดยไม่ได้สอนละเอียดนะผม ในเอาชีวิตรอดแต่ละวันก็เลยอยากจะให้ละเอียดหน่อยครับผมอันไหนที่พี่ทำก็เลยอยากจะอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับผม รอสักครู่วะไม่สักครู่หรอก พักพักหนึ่งเลยแหละแล้วมันจะได้ถ่าน charcoal มาอันนี้คือเผาเหล็กไปด้วยนะ จริงๆแล้วอย่างที่บอกครับผมก็มีคนบอกพี่ด้วยว่าในส่วนของไม้เนี่ยมันจะเผาได้ ใช้เขาเรียกอะไรอ่ะมันจะนานกว่านานกว่าฟางใช่ไหมเออก็ขอบคุณด้วยนะผมอันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบจริงๆครับผมแต่รู้ว่าถ้าเอาไม้เผามันจะได้ charcoal อะไรอย่างงี้ไงแต่พี่ไม่ได้เอา charcoal ขึ้นมาเพราะว่ามันหนักแค่นั้นเองครับผม โอเคนะพอเราคราฟได้แล้วนะผมเดี๋ยวเราก็จะเอาไปทำพวกกระสุนปืนอะไรอย่างเงี้ยผมไปกันเรื่อยๆเลยอันไหนที่ไม่ทันก็แนะนำก็กลับไปดูได้นะครับผม โอเคครบครับผมได้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวทำเพิ่มครับผม อ่าวันนี้เราได้ในส่วนของดินปืนแล้วเดี๋ยวเรามาทำกระสุนครับผม เดี๋ยวเอาเป็นลูกซองอย่างเดียวเลยนะวันนี้พกปืนลูกซองครับผมเราต้องทำนี่ครับผม simple simple bullet ก่อนนะผมเป็นกระสุนธรรมดาก่อน ก่อนจะทำลูกกระสุนลูกซองเนี่ยต้องทำนี้ก่อนเนาะแล้วก็ถึงจะไปทำกระสุนลูกซองได้ครับผม อ่าต้องโอ้โหต้องใช้ดินปืนเพิ่มเออต้องใช้ simple bullet แล้วก็เหล็กแล้วก็ดินปืน เออต้องทำเดี๋ยวรอไอ้นี่ก่อนนะครับผมถ่านไม้ เดี๋ยวได้ถ่านไม้ปุ๊บแล้วพี่จะเอาไปโอ้โหได้ <laughs> มันมันก็ช้าหน่อยช้าอย่างที่เห็นครับผมทุกคน เออเผากันเพลินเลยทีเดียวครับผม ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวเรามาตำครับผม มันใช้สักสามอันลองลองอาจจะไม่ได้เยอะนะผมทุกคนทำแค่พอแบบเอาไปใช้ทดลองให้ดูเฉยๆเนาะเดี๋ยวถ้าพี่จะลงถ้ำหรืออะไรเนี่ยจะฟาร์มเพิ่มเองนะครับผม อย่างนี้บอกเลยเดี๋ยวจับอาเจนได้เดี๋ยวจะไปขนไม้ขนพวกฟางมาแบบเอาให้เป็นหมื่นเลยจริงๆเอาเยอะๆเอามาใช้ครับผมเพราะว่า charcoal ไม่เผาไว้ก็ไม่ได้ครับผมเพราะเราจะทำลูกกระสุนได้ช้ามากเลย โอเคอันนี้เอาไปทดลองให้ทุกคนได้ดูก่อนนะผมเดี๋ยวจะทำเพิ่ม แล้วก็ทำปืนนี่จะต้องใช้ไฮด้วย วันนี้เราเอาปืนสองแบบเลยนะผม เป็นปืนลูกซองแบบอ่าอ่าธรรมดากะกึ่ง auto เนาะ กึ่ง auto เนี่ยมันจะต้องใช้ในเรื่องของพวกโพลิเมอร์ด้วยนะผมอย่างที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะผมโพลิเมอร์ทำไงก็ลองไปดูได้นะผมใครไม่รู้เนาะใครไม่ทราบนะผม หิน obsidian มีประโยชน์อยู่นะช่วงหลังๆนะผม โอเค ของที่ขาดก็จะมีพวกซีเมนต์ด้วยแล้วนี่แหละปัญหา เฮ้ยแต่เมื่อ เมื่อวันก่อน วันก่อนปะใช่ดิ เนี่ยแหละไม่ได้เล่นติดต่อกัน <laughs> มันจะมีหลงหลงลืมลืมๆบ้างนะครับผมคือเราไปฟาร์มไอ้นี่มาเพิ่มเนาะเปลือกแมลงครับผมเดี๋ยวเราก็จะเอามาตำคู่กับหินนะแล้วมันก็จะได้เป็นซีเมนต์ออกมา มันอาจจะช้าหน่อยครับผมทุกคน ต้องใช้ระบบเฟี้ยงอีกแล้ว หนักตัว เดี๋ยวหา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 เหมาะก่อนครับผมนี่เป็นการเคลื่อนที่เหล็กครับผม <laughs> เป็นไง เออนี่แล้วเราก็ดึงมาได้อ่าแล้วก็ใส่เครื่อง นี่แหละนี่แหละเป็นการย้ายหินอย่างดีที่สุดครับผม โอเคก็ขาด ขาดแค่โพลิเมอร์อะไรดีเนาะ ปืนธรรมดาก็เหมือนกันใช้เหมือนกันเลยนะผมแต่อาจจะน้อยกว่าลูกซองเนาะ อ่าวันนี้เราจะทำลูกซองให้ดูครับผมปืนธรรมดาไม่ทำอันนี้จะเป็นแบบแนะนำในการทำอาวุธนะผมคลิปนี้ก็อาจจะเป็นในส่วนของการทำอาวุธอะไรพวกนี้เนาะเพราะว่าเราจะไม่แนะนำกันแบบทุกปืนหรือหลายรอบอะไรอย่างนี้นะผม โอเคขาดหินครับผมทุกคน หินก็ไม่มีด้วย <laughs> เออมันก็มีซีเมนต์อยู่แล้วก็มีมีซีเมนต์นิดหน่อยครับผมพอใช้แต่มันก็ยังไม่พอที่เราจะเอาไปทำลูกซองได้นะผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหานั่นแหละ ฟาร์มต่อครับผมซีเมนต์เนี่ย เดี๋ยวเราใส่เข้าไปก่อนครับผมขาดอีกนิดหน่อย เพราะฉะนั้นฟาร์มหินครับผม มาฟาร์มกันสดๆเลยครับผม คือใจจริงก็อยากจะบอกอย่างที่บอกก็อยากจะตัดออกตัดออกไปแล้วผมช่วงฟาร์มเนี่ยมันอาจจะดูน่าเบื่อแต่พี่พยายามบ่นให้มันแบบ นะ <laughs> พยายามเอาหินนะผมเก็บหินเยอะๆ จริงๆแล้วเนี่ยควรจะเอาดาวดีคูลัสมาดาวดีคูลัสเนี่ยเวลามันฟาร์มหินนะผมมันจะวิ่งแบบ เออมันจะฟาร์มได้เยอะแล้วก็รับน้ำหนักอ่าต้องบอกไอ้พวกนี้มันมี skill พิเศษนะผมเวลารับน้ำหนักเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะผมมันจะเหมือนลดลงครึ่งหนึ่งเว้ยมันจะแบกหินได้เยอะขึ้นแหละ ได้เยอะกว่าแบบโดยปกติเอาเอาไดโนเสาร์ตัวอื่นไปใส่หินใช่ไหมมันอาจจะน้ำหนักร้อยหนึ่งเนี่ยแต่ว่าเจ้าดาวดีคูลัสจะรับแค่ห้าสิบอะไรอย่างนี้นะผมลองดูได้นะผมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ แองกิโลก็เหมือนกันแองกิโลก็เหมือนกันนะผมโดยโดยเฉพาะที่มันแบบเวลาขนเหล็กนะผมก็ถึงบอกว่าในไดโนเสาร์เนี่ยเราเอามาใช้ในเฉพาะจำพวกได้แบบที่เราจำเป็นอะไรอย่างเงี้ย เออมัน ของไหนที่เราจะใช้ฟาร์มยังไงเราก็จับตัวนั้นมาผมช่วงแรกๆก็จับแบบนี้ก่อนแล้วหลังๆเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเริ่มจับมาไว้แบบเป็นบ้านแล้วนะผมเหมือนเดิมเนาะเราก็จะเล่นเหมือนโบสถ์บูตอนอะไรทั่วไปนะผม จริงๆพี่ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วผมมันก็ซ้ำๆเหมือนเดิมแหละมันก็คล้ายๆเขาเรียกอะไรอะ มันเล่นแบบนี้มันก็ต้องแบบนี้ใช่ไหมมันจะเดินในแนวแปลกมันก็กระไรอยู่ <laughs> เออแต่เอาชีวิตรอดไปวันๆคือทำให้เห็นเลยไงว่าทุกวันพี่ทำอะไรบ้างนะผมโอเคระหว่างนี้ก็ เท่าที่เหลือนะผมมันก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ แล้วมันจะมีพวกของ charcoal charcoal ด้วยแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาทำดินปืนเพิ่มนะผมลูกกระสุนห้านัดคงไม่อยู่ เราเผาไว้อยู่โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็ทำลูกซองกึ่งอัตโนมัติได้แล้วนะผม <laughs> ว้าวเป็นไงอะของครบแล้วนะผมใช้ของไม่เยอะใช้เหล็กโพลิเมอร์แล้วก็ซีเมนต์แค่นั้นเองครับผมทุกคน แล้วก็เวลา craft นะผมทุกคนอย่าลืมเปิดนะผมเครื่องด้วย turn on นะผมเห็นไหมมุมข้างล่างเนี่ยต้องมีน้ำมันด้วยนะผม โอเค นี่จะบอกละเอียดไปป่ะเนี่ย <laughs> โอเคอ่ะแล้วก็ในส่วนของอย่างที่พี่บอกนะผมใน ARK พี ซี เนี่ยก็อีกไม่นานนี้อีกไม่นานนี้เลยนะผมจะทำซีรีส์ที่มันเหมือนกับ ARK มือถือนะผมคือเล่นไปเรื่อยๆนะผม โอเคได้มาแล้วผมลูกซองกึ่งอัตโนมัติครับผมวู้ yes shotgun ของเรานั่นเองครับผมฮ่าฮ่า เรียบร้อยครับผม damage อยู่ที่สี่สิบหกค่าเสียหายอยู่ที่สามร้อยนะผม ถือว่าพอดีแล้วของเรา level up ด้วยของเรา level up อย่างนี้ ก็เดี๋ยวพี่เอาเป็นส่วนเลือดดีกว่านะ ในส่วนเดี๋ยวอ่าในโหมดนี้พี่จะลงดันด้วยนะผมเพราะมันมาอาทิตย์ละครั้งเนาะจริงๆแล้วดันเนี่ยก็ควรลงไหมก็ควรลงนะผมก็ไม่ได้ลงนานแล้ว คือถ้าเราอยากเล่นแบบให้มันโหดขึ้นมีของดีๆใช้อ่ะเราต้องลงดันนะ เพราะว่าในในดันอ่ะมันมีของดีๆให้เก็บเยอะแยะเลยนะผม เดี๋ยวส่วนตัวพี่พี่จะเอาโหมดนี้เป็นหลักไปด้วยเพราะว่าเราต้องเล่นเอาชีวิตรอดไปวันๆไง เราก็จะได้ดูเฮ้ยของมันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นนะผมอาณาจักรมันจะไปใหญ่แค่ไหนอะไรเรื่อยๆจะตามไปเรื่อยๆอย่างที่บอกครับผมต่อเติมกันรายวันเลยทีเดียวนะผมอาจจะทำบ่อยขึ้นนะทุกคนก็มารอดูกันได้ครับผมเพราะพี่รู้สึกว่านานๆทำทีบางทีก็หลงๆลืมๆนะ <laughs> โอเคถึงจะได้น้อยแต่ก็เอาเถอะ ได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้สิบห้าครับผมโอเครวมกันเป็นยี่สิบฮะเดี๋ยวพี่จะแบ่งเลยแล้วเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะทำ อีกลูกซองหนึ่งเอามาวัดกันเลยครับผม โอเค ขาดไฮขาดไฮขาดไฮไฮอยู่ไหนวะเฮ้ยในตัวเราก็มี <laughs> นี่ป่ามี <laughs> โอเคครับผม damage อยู่ที่หกสิบสี่นะครับผมค่าเสียหายอยู่ที่สามร้อยอ่า damage มากกว่า ต้องบอกว่า damage มากกว่าไอ้ปืนลูกซองกึ่ง auto นะแต่ว่าอันนั้นน่ะมันยิงเร็วกว่าไงยิงชักยิงชักแต่อันนี้มันจะยิงปึ้งปึ้งอ่ะเดี๋ยวไปทดลองให้ดูครับผมบอกอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวจะแบ่งกันคนละสิบนัดเลยนะผมสำหรับสองกระบอกนี้ เออทดลองคนละสิบนัดเลย เอาแบบให้เห็นเห็นกันไปเลย นี่ครับผม โอเคโอเคถือว่าเออแล้วก็ของ ในตัวเราอันไหนไม่จำเป็นก็เก็บไว้เนาะเพราะวันนี้เราจะไปแบบว่าโซโล่เดี่ยวครับผมใช้ปืนลูกซองแบบว่าไปหวดไดโนเสาร์นะเพราะฉะนั้นอันไหนไม่จำเป็นก็เก็บไว้อะ เออมันไม่หายหรอกเอาไว้บนภูเขาเนี่ยถ้ากีก้ามันไม่ขึ้นมาถล่มนะ <laughs> จะเป็นดวงดีหรือไม่ดีเดี๋ยวเจอกีก้าในเช้าเลย ก็อย่างที่บอกลูกดอกอันนี้พี่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยจะได้ใช้นะแต่จริงๆแล้วพี่จะเก็บไว้คราฟไอ้ลูกดอกที่ทำจากพิษแมงกะพรุนน่ะ อันนั้นมันใช้ดีกว่านะผม โอเคน่าจะพอสมควรแล้วไม่มีอะไรแล้วเนาะวันนี้ต้องไปโซโล่เลยครับผมทุกคนปิดจากการคราฟของแล้วก็สอนทำอะไรไว้แค่นี้ครับผมวันนี้งดฟาร์มหนึ่งวันนะงดฟาร์มหนึ่งวันเลยฮะ <laughs> งดฟาร์มพวกของเหล็กอะไรอย่างนี้ มาเตรียมพร้อมครับผมเสบียงต้องพร้อมกองทัพต้องเดินด้วยท้องไง นี่จนจะข้ามมืดแล้วยังไม่ได้ไปโซโล่ใช้ลูกซองเลย <laughs> ไปลูกพ่อ คือแบบเดียวอย่างที่บอกพอเราเล่นไปวันแล้วมันก็จะมีอะไรแบบป๋องแปงหน่อยนะผมคือเราเล่นไปเรื่อยๆไงก็อันไหนที่เดินงงๆหน่อยก็จะตัดออกแล้วกันนะ <laughs> ตรงนี้ป่าไม่มีหรอกนี่ถ้าอยากไปลอง test T-Rex นะผมบอกเลยว่า ตรงหิมะโซนหิมะนะผมเห็นมีคนถามอยู่ว่าพี่ฮะเล่นใหม่จะไปหา T-Rex จากไหนฮะนี่เลยครับผมแนะนำเลยโซนหิมะแถวแถวขอบนี้นะ มีแน่นอนครับผมเจอแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่ามันชอบอยู่แถวนี้แหละมันชอบมากัดไอ้พวกแมมมอสเล่นนะเห็นไหม <laughs> ตรงนู้นก็มีเห็นป่ะอ่าตัวตัวนี้สีดำสวยว่ะ สวยว่ะตัวนี้สีสวยโอ้เลเวลยี่สิบ ถ้าเลเวลเยอะว่าจะจับหน่อย ตรงนี้ตรงนี้เราเราจะมาบวกอืมไอ้ปามี่มันไม่ใช่เวลาจะมาจับไอ้ T-Rex ไหมมันคือเวลาจะมาทดลองลูกซองไอ้บ้าเอ้ยดอนอยู่ตรงนี้นะลูกพ่อไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพ่อมาช่วย <laughs> คงจะไม่มีใครมายุ่งกับดอนนะผม อ่าเดี๋ยวใส่ลูกกระสุนให้ครบก่อนละกันนะผม เห็นไหม อ่า auto มันจะได้หกนัดนะผมส่วนลูกซองธรรมดาเดี๋ยว test ลูกซองธรรมดาก่อนละกันนะผม ลูกซองธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่สองนัดนะผมกึ่ง auto จะอยู่ที่หกเห็นไหมความต่าง เดี๋ยว test เลยนะทุกคน แมมมอสก่อนแมมมอสก่อนเห็นไหมสะดุ้งเลยอันนี้คือการยิงแบบธรรมดานะผมยืนยิง อาเจน มันเป็น อืมมันต้องเล็งมันต้องเล็งหืมยังไงเฮ้ยโอ้โห T-Rex โอ้ยเดี๋ยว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  นี่ครับผมอันนี้ยิงแบบมุมนี้นะฮะอันนี้แบบบุคคลที่หนึ่งใช่ไหม อันนี้แบบบุคคลที่หนึ่งอันนั้นแบบบุคคลที่สามใช่ไหมพี่ไม่ค่อยจำได้อันไหนคือบุคคลที่หนึ่ง นี่อันนี้ซูมนะผมอ่าซูมจะเป็นรูปทรงอย่างนี้เห็นไหมโอ้ยมันไม่ตายว่ะ นี่เปลี่ยนนัดก็ประมาณนี้ครับผมถ้าเปลี่ยนนัดถ้ายิง เย่เฮ้ยแมมมอสโดนเหรอเมื่อกี้โดนโดนเหรอโดนเหรอนี่เปลี่ยนนัดครับผม เพราะมันก็ได้ดีนะใช่ไหมลูกซองธรรมดา damage เยอะด้วยครับผมแต่มันจะแบบ ดูฮะมันจะยิงแบบเนี่ยอย่างเงี้ย ทุกคนก็เลือกใช้เอาได้ผม เรามา test เรามา test เราต้องใช้ให้หมดโอ้หมดแล้วครับผมทุกคน เกสสิบนัดครบครับผมนี่ก็คือลูกซองธรรมดานะก็ลองตัดสินดูกันนะผมว่าชอบแบบไหนส่วนเออยังไม่ได้ดูลูกซองแบบกึ่ง auto เลย เอ้ยแล้วกระสุน ลืมไปมันใช้ด้วยกัน <laughs> เฮ้ยไปใช้กับไอ้นั่นหมดเลย นี่แหละหกนัดก็หกนัดมันจะยิงแบบดีอะผมเห็นไหม แล้วก็ซูมแล้วก็ชักได้นะผมแล้วแต่แล้วแต่ชอบนะผมแต่พี่ชอบแบบกึ่ง auto มันจะยิงรัวดี ยิงปุ๊บแล้วก็ชักเห็นไหมบล็อกแป๊กเลยนะผมยิงปุ๊บชักยิงปุ๊บชักนะผม ต่างจากเอ้ยแต่อันนั้นมันยิงสองนัดแล้วค่อยชักที แต่นี้มันบรรจุกระสุนได้เยอะไง damage จะน้อยกว่านะผมเป็นปืนพื้นฐานจะ damage เยอะกว่า หาตัวอะไรยิงวันนี้มันหมดแล้วเนี่ย เหลืออีกสามนัดเองโอ้โหเราบอกจะคนละสิบนัด เฮ้ยยังดีที่มันใส่แม็กไว้ก่อนถ้าใส่แม็กไม่ไม่ลืมใส่แม็กไว้ก่อนนี่คือได้ทดลองปืนเดียวอ่ะจริงๆ <laughs> ไอ้ชายคนที่ทดลองปืนเอ้ยนั่นไงทีเล็ก ดีนะใส่แม็กไว้ก่อนครับผมไม่งั้นมันเล่นหมดอ่ะ นี่ไงมันเพลินไงทุกคน เอออาเจนอาเจนขวางวะอาเจนอยากโดนเหรออาเจนอยากโดนเหรอ นี่ครับผมซูมซูมจะแบบนี้เห็นไหมจะสวยนะผมภาพจะสวยหน่อยซูม หมดแล้วกระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้วไอ้ปามี่โอ้โหแล้วมืดแล้วด้วย <laughs> มืดแล้วด้วยนะผมทุกคนลงมาโซโล่นิดเดียวมืดเฉยเอ้ยมาทดลองปืนมาทดลองปืนไม่ใช่ลองมีดมาดิมาดิมาดิยังไงยังไง เฮ้อมาดิฮัลโหลวิ่งตามมาไอ้หนู ฮัจชา <laughs> ไปดีกว่าผมเกาะเรายิ่งแบบ จะตรงจะแตกหมดแล้วนะ คือไม่ไหวอะเดี๋ยวเอ้ยไล่ดอน ชิบหายแล้ว ไอ้ดอนอยู่ทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยหมาป่า โอ้มาดิเข้ามาเข้ามานี่นี่ไงไม่เล่นกับดีเล็กแต่เล่นกับพวกเองหือหือเกาะเกาะพี่ยิ่งจะแตกหมดอยู่มาดิมาดิมาดิเรียงตัวเข้ามาดิอ่ะนั่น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 ทำไมทำไมทำไม เข้ามาเข้ามาเข้ามาดิเข้ามาดิอืมเราไม่ได้ธนูมานะผม ชิบหายแล้วไอ้ดอน ลูกพ่อ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไม่ดูแผนที่ไม่ได้เลยนะเนี่ย ใช่เพราะเราทิ้งมันไว้ตรงเกือบจะทางเข้าไอ้โซนหิมะมาใช่ไหม โอ้ยปามี่ แล้วเนี่ยมันเริ่มมืดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้นอนเนี่ยไม่ได้นอนที่พักอีกไอ้ปามี่ <laughs> เออไม่ต้องนอนหรอกที่พักนอนมันข้างป่าทุกวันเนี่ยแหละ ในเล่นมาเนี่ยกี่วันแล้วเนี่ยสามสิบกว่าวันเนี่ยนอนนอนที่บ้านนอนที่ที่พักสักกี่คืนเจียว นอนมันข้างป่าหมดอ่ะ โอ้ยเจอแล้วผมจะดอน โอ้โห เป็นไงอะ หลง <laughs> หลงครับผมตามสเต็ปไอ้ชายเขาดีครับผม โอเคเรากินข้าวกินน้ำครับผมแล้วเราค่อยขึ้นไปทีเดียว อ่าท้องอิ่มแล้วครับผมทุกคนวันนี้ก็พอแล้วผมโซโล่เพราะว่ามัน เฮ้ยแต่เดี๋ยว ไปเก็บไอ้นี่ดีกว่า artifact อ่ะอีกสักหน่อยให้อีกสักหน่อยแล้วกัน เห็นสีเหลืองนะผมติดตาติดใจ เดี๋ยวไปเก็บดูว่ามันได้ของดีป่ะ ส่วนใหญ่สีเหลือง ก็ไม่แน่ใจว่าสีเหลืองสีขาวเคยเก็บมาสีสวยๆก็เหมือนเดิมอ่ะ ก็ไม่ได้ของดีเท่าไหร่นะ แต่ก็เก็บไว้ก่อนครับ ดีก็ไม่ต้องทันก็ไม่ต้องทำ engram ก็ได้แล้วผมพวกบูปินเนี่ยมันก็ดีไปอย่างหนึ่งนะผม เออมืดเฉยเลย <laughs> เออมาลองลูกซองมืดเฉยเลยว่ะ เหลืออีกอันหนึ่งเดี๋ยวเก็บอันนี้แล้วก็เดี๋ยวกลับที่พักเราเลยแล้วกันนะครับผมรู้สึกมันมืดมากแล้วมันก็ไม่ใช่เวลาที่เราจะมาบินเก็บนู่นเก็บนี่แล้วใช่ไหม มันมันได้เวลานอนแล้วผมทุกคน เดี๋ยวก็นั่นแหละยันเช้าบ้างเนี่ยตั้งแต่เล่นเอาชีวิตรอดจริงๆมัน เล่นยันเช้าบ้างบางทีก็แบบเลยเวลาเห็นไหมเล่นเลยเช้า <laughs> ไม่ได้นอนนะผมหรือจะเล่นแบบ นอนก็นอนดึกอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยนอนเร็วนะตอนแรกก็เคยคิดว่าจะนอนเร็วนะผมบางวันแบบอันไหนตื่นสายเงี้ยแต่ก็ก็ไม่ได้นอนเร็วอยู่ดีอ่ะ โอเคก็ได้บูปินก็ดีนะผมแบบนี้ก็เก็บมาได้นะเพราะว่าหนึ่งแล้วเราไม่ต้องไปเรียน engram เพิ่มนะผมเราสามารถเอาไป craft ได้เลยเนาะโยนใส่บูอ่า smithy หรืออะไรแล้วก็ craft ได้เลยครับผม กลับถูกไหมบ้าน นั่นไง นี่ถ้าไม่เปิดแผนที่คือไอ้ชายคนนี้นี่เต็มที่กับชีวิตครับผมหลง <laughs> นักหลงทางในตำนานนะยิ่งมืดๆด้วยเรียบร้อยครับผมทุกคนแบบนี้ กว่าจะถึงบ้านเฮ้ย โอเคอันนี้ก็ไม่ใช่บ้านหรอกมันเป็นที่พักชั่วคราวครับผมเป็นบนภูเขาเนาะบ้านเราจะอยู่ตรงป่าเรดวูดนะครับผมอันนั้นคือที่ปักหลักเลยเนาะ โอเคโหยพอปิดคบเพลิงนี่คือมืดตึ๊บครับผม บรรยากาศชวนวังเวงฮะแต่ก็บรรยากาศดีกลางค่ำกลางคืนแล้วเราลืมเอาฟืนมานี่วะใช่ป่ะหือเราลืมอ้ายเราลืมฟาร์มฟางมา เกาะก็แตกหมดเลยห้าวจัด โอเคเดี๋ยวเปิดโทสไว้หนึ่งอันก็พอเพราะฟางเริ่มจะหมดแล้วนะผมเดี๋ยวต้องไปฟาร์มฟางจริงๆจังๆแล้วเนี่ย ไม่ได้ฟาร์มเลยนะผมทุกคนเปิดคบเพลิงช่วยแล้วกันเดี๋ยวมืดแต่อันอื่นไม่ต้องครับผมประหยัดไฟ แม่วันนี้เขาได้นอนบนที่พักกับลูกๆนะผมก็ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปฟาร์มของต่อเพราะว่าวันนี้มันดึกมากเลยครับผมก็วันนี้ผมเป็นการรีวิวลูกซองนะผมก็เลือกใช้เอาได้นะผมทุกคนเดี๋ยวถือก่อนนอนเลยครับผมโอเคครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม